พ่อคุมฝูงนะครับ มาถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ2ตัวอายุไล่ๆกันนะครับ เป็นลูกเกิดที่ฟาร์มเลย ไข่สวยนะครับหนาใหญ่ ตัวนี้หนาใหญ่นะครับ อายุไล่ๆกัน
ครับห่างกันแค่2 เดือนแค่นั้น
ห่างกันแค่2เดือนนะครับมี2ตัวนะครับ ใครมาก่อนก็ได้ก่อน เป็นลูกเกิดเลือดร้อยนะครับแต่ไม่ได้ทำใบ
ไม่ได้ทำ
<laughs> ไม่ได้ทำนะครับ
ปล่อยใหญ่ไม่ได้ทำทั้ง3 ตัว
ก็เสียดายนะครับแต่ก็ นี่นะครับ หนาลึกยาวทั้งคู่นะครับไข่สวยทั้งคู่นะครับ วัวทับได้แล้วนะครับ
ทำได้แล้วทำได้
รับประกันทับตัวละเท่าไหร่นะครับพ่อ
ก็ลองไว้แค่45,000
ตัว 45,000 นะครับ
ต่อรองได้ไกลๆแล้วไม่นานอะไรแล้วพวกเนี้ย
ครับ ต่อรองได้นะครับก็ พอขายราคาได้ก็ได้กันนะครับคุยง่ายๆเพราะวัวมัน ราคาเนื้อก็ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
นะครับ ยาวจังเลยนะครับเนี่ย เป็นวัวลูกเกิดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับ เรื่องโรคไม่ต้องห่วงนะครับ ปลอดโรคแน่นอนนะครับ วัคซีนทำตลอดนะครับ วัวก็สูงประมาณ150ได้นะครับ
ท่วมหัวเนี่ย
50ครับ
นั่น
50ขึ้นได้นะครับนี่
เที่ยง ไม่กลัวครับ
เชื่องนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับที่อัมพรฟาร์มนะครับอำเภอ พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เปิดพิกัด Google Map มาก็ได้นะครับ ใหญ่แน่นอนนะครับ2ปียังครับพ่อ
2 ปี
2ปีนะครับ กินฟาง ไปคุมฝูงก็ เน้นกระดูกโครงสร้างกับเนื้อหนัง
ครับเนื้อหนังต้อง
สายเนื้อนะครับ ไม่ใครที่ไม่ได้เน้นสีนะครับ ก็ ข้อดีเป็นยังไงบ้างครับพ่อใช้พ่อคุมฝูง
ก็ที่มันให้โครงสร้างนะพวกเนี้ยครับถ้าไปผสมแม่ธรรมดาแบบพวกโน้นมันได้โครงสร้างเลยได้ลูกล่ำ
ครับ
ลูกจะสวย
ครับ
เพราะพวกนี้แข้งขาเขาใหญ่อยู่แล้วแล้วงัวช่วงมันยาวด้วยไง
ครับ
แล้วสายพันธุ์เขาดีอยู่ด้วย
ชุดนี้เป็นลูกของ ลุงเชาไหมครับ
ลุงชาว
อ๋อ
แม่พวกนี้
ครับ
แม่ LP
แม่ LP แต่ว่าพ่อเป็นมาจากลุงเชานะครับ
สายลุงชาว
ใหญ่นะครับพ่อนั้นใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ถือว่า เอาไปก็เหมือนเราได้ทับลูกวัวฟรีนะครับ
ครับ
ได้ลูกวัวฟรีไม่ต้องไปจับสัตว์ไม่ต้องไป เสียเวลานะครับผสมเทียมหลายรอบนะครับ ผสมสัก 2-3 ปีแล้วก็ขายก็ยังได้ทุนคืนนะครับ ขายเป็นเนื้อก็ยังได้ทุนคืน
ขายไปเยอะก็ได้ทุนคืน
นะครับ 40,000 45,000นะครับ ขายเนื้อก็ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ผอมนะครับ ยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ
รุ่นปี52 53นี่8 เดือนนะ55,000รวด
นี่นะครับ ข้างหลังก็เป็นแม่ ลำพญากลาง
เราพยากลาง
อู้ใหญ่มากนะครับ ได้ลูกตัวเมียด้วยนะครับ
เพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันเองนะ
ครับ ใหญ่นะครับ150ได้กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ
แต่ขาแม่เขาไม่ดีไง
ครับอ๋อ แต่ก็ยังให้ลูกได้ไม่เป็นไร
ให้ลูกได้ครับมันเป็นงัวฝึกล้วงอ่ะ
นะครับ ครับ อ๋อทางศูนย์เป็น
ทางศูนย์เป็นงัวฝึก
ครับ ฝึกให้ ล้วง
นักเรียนพวกนักเรียนนะล้วง
ให้นักเรียนเรียนรู้ศึกษานะครับ
นี่เราเอามาปั๊บมันกลายเป็นงัวดีเลย
ครับ
แต่ที่เอามาก็แบบนู้นนะ
ครับ
ผอม
นี่นะครับที่นี่เริ่มต้นก็จากวัวผอมๆแห้งๆนะครับ มาเลี้ยง อ้วนหนาตึบนะครับสวย สวัสดีครับ ใครสนใจครีมศูนย์เขาวัวนะครับขวดละ240 บาทนะครับ มีรวมส่งนะครับบริการปลายทาง 1 ขวดใช้ได้ประมาณ10 ตัวนะครับเก็บได้ประมาณ2 ปีนะครับปิดฝาให้สนิท แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาโบบอก ใช้กำ พยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไรนะครับวัวท้องอ่อนท้องแก่ใช้ได้นะครับ1 ขวดใช้ได้กับน้ำหนักวัว250ไม่เกิน300กิโลกรัมนะครับขวดละ100 บาท10 ขวดแถม1นะครับ มียาไล่แมลงนะครับเดอร์มานะครับขวดขนาด100 ซีซีนะครับผสมน้ำได้ 25-30 ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับกำจัดพวกไข่แมลงพวกแมลงได้นะครับขวดละ150 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มีขุมวัวนะครับขุมวัววัวหนังนะครับ โซ่เป็นเลสนะครับสแตนเลสเกรด304นะครับไม่เป็นสนิมนะครับ มีหลายราคานะครับตั้งแต่วัว2 เดือนขึ้นไปนะครับวัวหย่านมนะครับ7 เดือนขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตั้งแต่550 บาทขึ้นไปสนใจติดต่อได้ครับ